สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำ โปรแกรมที่ชื่อว่า Construct 3 ซึ่งได้เปิดตัวมาในปี 2015 นะคะ มีความโดดเด่นจากเวอร์ชันเดิมที่เป็นเวอร์ชัน2 เนี่ย ก็คือสามารถสร้างเกมบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเดิมทีเนี่ย Construct 2 เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งได้เฉพาะ ระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้น ส่วน Construct 3 เนี่ยก็ สามารถสร้างเกมได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ก็จะมี Windows มี Mac Linux พวกนี้นะคะ ทีนี้หน้าตามันก็จะคล้ายเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันมีความสะดวกสบายมากขึ้น สามารถเซฟงานได้บนคลาวด์เลยนะคะ แล้วก็เปิดได้ทุกที่เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเครื่องที่ติดตั้งโปรแกรมโดยเฉพาะ ทีนี้ก็ เปิดให้ใช้ฟรีได้ แต่ว่าจะใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะ ไม่เต็มรูปแบบ ถ้าอยากจะใช้งานได้ full เลย เต็มรูปแบบเลย ไม่จำกัด จะมีการเสียเป็นรายปีนะคะ ซื้อ license เป็นรายปีก็ 1,900 เกือบ 2,000 ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในการสร้างเกม เพราะว่า Construct เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือผู้ที่ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเขียนโค้ดก็สามารถเขียนเกมได้ โดยการที่เขาสามารถที่จะทุ่มเทความคิดสร้างสรรค์การออกแบบเกมอะไรทุกอย่างได้อย่างแบบอิสระเลย เนาะก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ที่กำลังศึกษาการพัฒนาเกมโดยเฉพาะนะคะ ก็ใครที่กำลังสนใจ Construct 3 อยู่ก็เข้ามาดูกันได้เลย เรามาเริ่มต้นจากการสมัครสมาชิกเลยนะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ ก่อนอื่นเราเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก่อนค่ะ ก็ Construct 3 Enter จากนั้นก็คลิกลิงก์แรกเลย Construct Game Making Software คลิกที่ปุ่ม Register นะคะ จากนั้นก็กรอก username password แล้วก็อีเมลลงไป จากนั้นก็อ่านเงื่อนไขอะไรต่างๆ เรียบร้อยละก็ agree แล้วก็ อายุ อย่างน้อย 16 ปีหรือเปล่า หรือว่ามี ครอบครัวผู้ปกครองคอยดูแลไหมอ่ะก็นี่นะคะ แล้วก็ตามจริงเนาะ จากนั้นก็เรียบร้อยแล้วก็ create account ไปค่ะนะคะ จากนั้นก็จะมีไอคอนอวตารขึ้นมาด้านขวามือ เอาเมาส์ไปชี้ก็จะเห็นเป็น username เราตัวใหญ่ๆ อันนี้เขาก็ล็อกอินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็คลิกปุ่ม try it now แล้วก็ launch now ทีนี้โปรแกรมหน้า Basic ก็จะขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้ไปที่ New Project ค่ะ ไปที่ New Project แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ตรงนี้ก็ตั้งให้สอดคล้องกับงานที่เราจะทำนะคะ วันนี้ก็ Platformer Game การเคลื่อนที่เนาะวันนี้จะสอนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ movement ต่างๆของตัวละคร ทีนี้ตรง Viewport Size เนี่ยให้เราเลือกเป็น 800 คูณ 480 นะคะ Create เลย ทีนี้จะมีหน้าต่างการทำงานโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่ง ด้านซ้ายจะเป็น property ที่ใช้ในการตั้งค่ารายละเอียดต่างๆ ระหว่างการทำงาน ส่วนตรงกลางพื้นที่ตรงนี้จะเรียกว่า layout นะคะ จะเป็นพื้นที่คล้ายๆที่วางวัตถุที่เราจัดการเกี่ยวกับเกมเนาะ ส่วน ในเส้นปะตรงนี้ คือ หน้าจอที่ เมื่อ preview แล้วเนี่ยผู้เล่นจะเห็นนะคะ จะเห็นเฉพาะ เหมือนเป็นขอบเขตของกล้องนะคะที่ติดตามตัวละครของเรา มันจะมีเทคนิคอยู่ว่าถ้าเกิดว่าตัวละคร เดินผ่านเส้นนี้ไปเนี่ยก็ให้กล้องเคลื่อนตามหรือว่าเส้นปะเนี้ยเคลื่อนตามตัวละครของเราไป ก็เดี๋ยวจะสอนตามลำดับไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้มาดู movement นะจะทำยังไงให้ตัวละครมันเคลื่อนที่ได้ ให้มันมีรูปแบบคล้ายๆเกมแพลตฟอร์ม อันดับแรกเลย เมื่อกี้เข้ามาเรายังไม่ได้ปรับ ตรงขนาดของ layout นะคะ ก็จิ้มไปทีนึงคลิกซ้าย แล้วก็มามองหาคำว่าไซส์ด้านซ้ายมือ กำหนดขนาดเป็น 1,600 คูณ 480 กด enter จากนั้นขนาดก็จะเปลี่ยนตามที่เรากำหนดไป Platformer ก็ส่วนใหญ่รูปแบบเกมก็จะเป็นด่านยาวๆไปเรื่อยๆนะคะ ผู้เล่นก็วิ่งไปเรื่อยๆ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจัดการเกี่ยวกับ layer กัน ตอนนี้ layer เรามี1 layer นะคะ ที่ชื่อว่า layer 0 ให้ทุกคนแก้ชื่อค่ะเป็น background ก็คลิกขวาแล้วก็ rename ค่ะ Background enter อ่ะ ทีนี้สร้างอีก layer หนึ่งค่ะ โดยการคลิกขวาให้โดนชื่อ background นี่แหละค่ะ แล้วก็ add layer at top แล้วพิมพ์ว่าเกมตั้งชื่อไป rename เหมือนเดิมนะคะ คลิกขวา rename ทีนี้ layer ที่มันเป็น layer 0แบบนี้ค่ะ มันจะอยู่ข้างล่างสุด ส่วนลำดับถัดมามันก็จะทับลงไปเหมือนแผ่นใสนะคะวัตถุก็จะซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นความหมายของ layer เนาะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสี background กันค่ะ คลิกเลือกตรง background แล้วก็เปลี่ยนสีตอนนี้เป็นสีขาว เปลี่ยนเป็นสีฟ้า แล้วแต่นะคะ อยากจะเลือกเป็นสีอะไร เดี๋ยวเราจะ เพิ่ม พื้นนะคะ หรือว่า ground ให้กับตัวละครในเกมเราให้มันมีพื้นที่ยืนเนาะก็เลือก layer เกม คลิกขวาที่ layout เลือก insert new object ค่ะ แล้วก็ไปที่ tile background คลิกเลือกแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า ground ก็คือพื้นเนาะคุณสมบัติพิเศษของฟังก์ชันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่สามารถ Copy วัตถุได้อัตโนมัติเลยตามการที่เราขยับขยายวัตถุเนาะยืดหดอะไรต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันช่วยเหลือเรายังไงได้บ้างนะคะ ก็คลิก insert คลิกเลย จากนั้นก็เลือกวัตถุจากโฟลเดอร์เนาะก็มาคลิกเลือกตรง load an image from a file จากนั้นก็เราจะเลือกพื้นนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา นี่ชื่อไฟล์นี้นะคะ เราก็ไปที่ base pack ไปที่ด่าน tile นั่นเองเนาะแล้วก็ ลงมา ให้หาไฟล์ที่ชื่อว่า glass mid ก็คือชิ้นส่วนที่มันอยู่กึ่งกลาง ของพื้นนะคะ ก็เมื่อเจอแล้วก็ choose ค่ะ ลองดูขนาดสีเท่าไหร่ ก็คือ 70คูณ70 เนาะ ก็โอเค กดปิดไป จากนั้นเรามาตั้งค่าค่ะ ให้มันมีการดูดแม่เหล็ก มีการ ตีเส้นตารางนะคะให้เราง่ายกับการกะแล้วก็การวางวัตถุให้มันแม่นยำมากขึ้น ก็ คลิกตรงพื้นที่ว่างค่ะตรง layout เนี่ยแล้วก็เลือก show grid snap to grid snap to grid ก็จะเป็นการที่แบบมันดูด แบบนี้ค่ะ มันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บดูดอย่างนี้เลย ทีนี้ตรง grid size เนี่ยก็ ปรับเป็น 35คูณ35 นะคะ วัตถุก็ ลองลากค่ะเห็นไหม ตรงขอบเนี่ยเราสามารถลากแล้วมันจะ Copy เห็นไหมคะ วัตถุก็มันจะไม่ยืดออกแต่มันจะเป็นการ Copy แทน ปรับได้แล้วต่อไปก็เราจะ add player นะคะก็ไปที่ layer game เหมือนเดิมแล้วก็คลิกขวาตรง layout insert new object ทีนี้เราเลือก sprite ค่ะ ก็คลิกแล้วก็ตั้งชื่อมันค่ะ ชื่อ player แล้วก็ insert จากนั้นเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า p1_stand เป็นไฟล์นามสกุล png เหมือนกัน คลิกชุด นี่ เราจะได้ตัวละครขึ้นมาละ1ตัว ทีนี้ตรง ด้านขวาในส่วนของ animation เนี่ยให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นชื่อ เป็น default นะคะก็คลิกขวาเลือก rename ข้างนอกนะคะแล้วก็ ต่อไปก็ให้ add frame เข้ามาอีกเฟรมหนึ่งค่ะ คลิกขวา add frame จากนั้นจิ้มตรงเฟรมที่ add มาใหม่ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ค่ะแล้วก็เลือก รูปที่เป็น p1_jump นะคะแล้วก็ shoot เราก็จะได้ รูปเหมือนเป็นการกระโดดเนาะ add animation ตั้งชื่อค่ะคลิกขวา rename เป็น walking นี่ แล้วก็ ทำการ add รูปภาพลงไปนะคะแต่ละเฟรมก็ข้างล่างตรงนี้นะก็คลิกขวา คราวนี้เราจะเลือก import frame from file ตรงนี้นะคะ ไปที่โฟลเดอร์ p1_walk png เราก็เลือกมาเลยค่ะทั้งหมดเลย ทีนี้ชุด ก็จะมี เฟรมขึ้นมาตามที่เราเลือกเนาะแล้วก็ถ้ามีใครมีเฟรมเปล่า ให้ทุกคนลบออกนะคะถ้าไม่งั้นตัวละครมันจะวาร์ป ถ้าตัวเมื่อไหร่ที่ตัวละครมันกระพริบก็ให้รู้เลยว่าเรามีเฟรมเปล่าอยู่ก็ให้มันลบออก คลิกขวา delete ค่ะ ต่อไปก็ คลิกเลือกตรง default นะคะแล้วก็ ปรับอาณาเขตมาหน่อยปรับขอบเขตมัน edit the collision polygon คลิกเลย ถ้ามันเล็กไปก็ซูมนะคะ เลื่อน scroll เมาส์เอา อ่ะ วิธีง่ายๆเลย คลิกขวา แล้วก็ set to bounding box ก็คือเซตให้มันอยู่ในกรอบ แล้วก็ คลิกเลือกจุด 2 จุดพร้อมกันก็คือกด Ctrl ค้างแล้วเลือกอีกจุดหนึ่ง เราก็เลื่อน ให้มันอยู่ในขอบเขตที่พอดีกับเท้านะคะ ถ้าขอบเขตไม่พอดีก็ โปรแกรมมันจะไม่เห็นเนาะ มันจะเห็นตามขอบเขตที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ จากนั้นถ้าไม่อยากปรับแล้วทำไงอ่ะ คือปรับตัวเดียวแล้วให้มันใช้กับทุกภาพเลยที่เรามีแอนิเมชันทำไงดี ก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งเมื่อปรับเสร็จแล้วเนาะ ก็ apply to all animation ค่ะ ทีเนี้ยที่เราปรับเนี่ยมันก็จะ apply ไป ทั้งหมดเลย สังเกตไหมว่ามันลอยอยู่แบบนี้ นะคะ ก็ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องปรับให้มันพอดีกัน ไม่งั้นตัวละครเรามันก็จะลอย โอเค ทีนี้กดปิด จากนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยมันจะยังเป็นเหมือนรูปภาพแปะกันอยู่นะ ลองนะ กด play นี่ มันก็จะเป็นแบบภาพนิ่ง แบบนี้มันก็ยังไม่ใช่เกมใช่ไหมคะ ก็เราจะต้อง ปรับใส่ แต่งเติมเข้าไปนิดนึง ใส่ระบบให้มันก็ คลิกเลือกตัวละคร ใส่ behavior ให้มัน แล้วก็ add new behavior เหมือนใส่พวกแบบ ลักษณะของมันกำหนดให้มันโปรแกรมจะได้รู้นะคะ เลือกเป็นแพลตฟอร์มเนาะ ทีนี้ add ไป แพลตฟอร์มนี้มันก็จะเป็นเหมือนการควบคุมตัวละครพื้นฐาน ไปด้านซ้าย ไปด้านขวากระโดด แล้วก็มีแรงโน้มถ่วงด้วยนะคะ อันนี้คือค่าพื้นฐานที่เขาเซตไว้ ต่อไปพื้น อ่ะ ลองยังไม่ปรับพื้นเนาะ กด play ปึ๊บ อ้าว ตัวละครหล่นไปแล้วเรียบร้อย เพราะอะไร เพราะว่าโปรแกรมมันไม่เห็นพื้นนะคะ ก็เราจะต้องปรับพื้นให้มันเป็นลักษณะของ solid หรือว่าของแข็งก่อน ก็คลิกเลือกพื้น behavior ค่ะ เหมือนเดิม add new behavior แล้วก็ solid ก็ add ไป จากนั้นลองเล่นอีกทีนึง มันก็จะ อยู่บนพื้นได้แล้ว นี่ แล้วก็ มีเดินหน้าถอยหลังกระโดดได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแบบมันแข็งๆอยู่ ยังไม่มีแอนิเมชันอะไรเลย เดี๋ยวเรามาใส่แอนิเมชันกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวสังเกตไหมคะ ตอนที่เราเลื่อนไปด้านซ้ายเนี่ย ตัวละครมันไม่หันหน้ามา เราจะปรับแก้บั๊กตรงนี้ด้วย เราจะใส่ระบบเข้าไปให้มัน ทำยังไงล่ะ ไปดูกัน อันดับแรกเลยเราต้อง add ฟังก์ชันที่มันเป็นคีย์บอร์ดไปก่อน ก็คือการคลิกขวา insert new object แล้วก็เลือกคีย์บอร์ดค่ะ คีย์บอร์ด insert เนี่ยทีนี้ฟังก์ชันคีย์บอร์ดมาแล้ว ไปที่ event sheet ค่ะ เราจะสร้างเงื่อนไขให้กับโปรแกรมของเราแล้วนะ ก็ add event ค่ะ ตรงนี้ก็คือ add เหตุการณ์เข้าไป add เหตุการณ์เข้าไปก็คือ ถ้ามีการกดคีย์บอร์ดก็เลือกคีย์บอร์ดค่ะ มีการกดก็ on key press next ไป ทีนี้กดปุ่มไหนล่ะ ก็คลิกเลือก ทีนี้กดปุ่มที่ต้องการ คือลูกศรซ้ายเนาะก็ left arrow โอเค done เมื่อกดลูกศรซ้ายให้เกิดอะไรขึ้น ก็ add action ไปค่ะ ให้ player มันกลับด้านใช่ไหม ก็เลือก player ทีนี้ก็มันเยอะนะคะ ฟังก์ชันเยอะมากเลย เราก็ตรงนี้ก็ set search เลยค่ะ set mirror แปลว่ากระจกมันจะกลับด้าน สลับด้านกัน เจอแล้วก็ next ไปค่ะ ตรงนี้เป็น state เป็น mirror ถูกแล้ว done ไปแล้วถ้ากดด้านขวาล่ะ ก็ให้มันกลับแบบเดิม แล้วก็ add event เหมือนเดิม keyboard on key press click to show ตรงนี้ก็กดเป็นลูกศรด้านขวา โอเค done จากนั้นก็ถ้ากดลูกศรด้านขวาให้มันทำอะไร ก็ add action ค่ะ player set mirror เหมือนเดิมนะคะ next ไป จากนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกลับภาพแล้ว ก็เป็น not mirror ไปนะคะ แล้วก็ done ลองเล่นดูค่ะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้ชึบกลับด้านเรียบร้อย โอเค เราใส่โปรแกรมให้มันแล้ว ต่อไปปิดค่ะ ต่อไปเราจะใส่แอนิเมชันการเดินให้กับมันเนาะ เมื่อมีการ moving แล้วก็เมื่อที่มันอยู่บนพื้น หรือว่า on floor นั่นเอง เราก็สร้างเหตุการณ์ก่อนค่ะ add event player แล้วก็เช็คค่ะ เป็นเหตุการณ์ว่าตอนนี้ player is moving ไหมก็คือมันกำลังเคลื่อนไหวหรือเปล่า ก็ is moving next ไป ถ้ามันเคลื่อนไหวอยู่ให้ทำไรล่ะ ก็ add action player เลือก set animation นะคะ แล้วก็ next ไป จากนั้นชื่อ animation ที่เราตั้งไว้ก็คือ walking ตรงนี้ต้องเหมือนกันนะคะ จากนั้น done ทีนี้ ขอเช็คอีกเหตุการณ์ค่ะ ก็ถ้าอยู่บนพื้นด้วยเนาะ ก็ให้มันเล่นแอนิเมชันนี้ด้วย ก็คลิกขวาตรง Event ที่สร้างมาล่าสุดค่ะ แล้วก็ add another condition player ค่ะ ถ้า player อยู่บนพื้นด้วย ถ้า player อยู่บนพื้นก็เหมือนกัน ก็ให้มันเล่น animation walking เนาะ จากนั้นก็ อ่ะ ลองเล่นก่อน มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ มันก็จะเล่น animation แต่ปัญหาก็คือ มันจะเล่นแล้วมันก็ชึบเวลาเราปล่อย มันก็เห็นไหม มันจะยืนในท่าที่มันไม่ใช่ท่ายืนปกติที่เราต้องการ เราจะเซตยังไงล่ะให้มันกลับท่าเดิม เมื่อไม่มีการเคลื่อนที่เนาะ ก็อ่ะวิธีการเซตก็คือ add event ไปค่ะ add เพิ่มไป เลือกตรง system จากนั้นก็ไปที่ else next ไป ถ้าไม่ตรงตามสถานการณ์ข้างบนเนี่ย จะให้มันเกิดอะไรขึ้นก็ add action ค่ะ player แล้วก็ set animation ให้มันกลับไปเป็น default เราก็เลือกเป็น default นะคะ เพราะว่ารูปภาพ stand เราอยู่ใน default เนาะ done ลองเล่นอีกทีนึงชึบนี่เกิดอะไร ทีนี้มีบั๊กใหม่อีกแล้ว ก็คือเมื่อเราปล่อยไม่ได้ทำอะไรจำได้ไหมคะว่าเฟรมใน default มันมีอยู่2เฟรมเนาะ ก็คือ stand กับ jump ตอนนี้มันเล่นวนไปเรื่อยๆ เราก็ต้องแก้ไขด้วยนะคะ ก็ปิดก่อนเนาะ เราก็ไปที่ layout double click เข้าไปที่ตัวละครเรา เลือก default ค่ะ แล้วก็ตรง speed เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น0ก็คือไม่มีการขยับหรือว่าเคลื่อนเฟรมอัตโนมัติเนาะ ก็ปิดไปโอเค ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่ากระโดดเราให้มันเล่นแอนิเมชันกระโดดด้วยทำไง ก็ไปที่ Event Sheet แล้วก็ add event เข้าไปค่ะ เหตุการณ์ Player เช็คก่อนค่ะว่าตอนนี้ Player jump อยู่หรือเปล่า is jumping ค่ะ next ไป ถ้าเช็คแล้ว โอเค มันกระโดดอยู่ล่ะทำอะไรต่อก็ add action player คราวนี้เราเลือกว่า set frame ค่ะ next ไปเฟรมที่มันเป็นรูปกระโดดที่เฟรมที่1เนาะถัดมาเนาะมันจะเป็นเฟรม0กับเฟรม1ไล่มา ก็1 done อ่ะ ลองเล่น ชึบ ปึ๊บ เกิดปัญหาใหม่ค่ะ มีบั๊กลงมาปึ๊บ เฟรมที่มันเป็นเฟรมกระโดดมันก็ยังค้างอยู่อาจจะทำยังไงให้มันยืนเหมือนเดิมก็ เซตอีกทีหนึ่งจะเช็ค condition อีกอย่างหนึ่งนะคะว่ามันยังเล่น animation ที่ชื่อว่า default อยู่ไหม แล้วก็ต้องใส่เหตุการณ์ลงไป ก็ add เพิ่มไปเลยนะคะ โดยการคลิกขวาที่ เหตุการณ์ล่าสุดแล้วก็ add another condition ค่ะ แล้วก็ไปที่ player จากนั้นก็ เลือกที่ is playing นะคะ เราจะเช็คว่า animation default ทำงานอยู่ไหม นี่ ก็เลือก default แล้วก็ done ค่ะ ทีนี้เราจะ add event ลำดับต่อไปนะคะ ก็คือเช็คอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่า player อยู่ บนพื้นอ่ะก็จะให้มัน set frame เป็นเฟรมที่0นะคะ หรือว่าเป็น เฟรมที่เป็นรูปการ stand หรือว่ายืนเฉยๆเนาะก็ add event player แล้วก็เช็คค่ะ on land แล้วก็ next ไป จากนั้นถ้าเกิดว่าอยู่บนพื้นให้ทำอะไรก็ add action ไปค่ะ player แล้วก็ set frame ก็ set frame ที่0นะคะ แล้วก็คลิก done ทีนี้ลอง play อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำเร็จแล้ว ก็คือ player สามารถกระโดดได้ เล่น animation กระโดด สามารถ เล่น animation การเดิน แล้วก็ เมื่อกดลูกศรซ้ายก็เล่น mirror หรือว่า สลับ นะคะ สลับด้านรูปภาพอัตโนมัติเลย นี่ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปถัดไปเดี๋ยวดู